ช่อง 3 ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะโบเบนจวันค่ะ วันนี้รายการ Star Sport จะพาคุณไปเต้น airobic ที่วัดไผ่เขียวดอนเมืองค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กลุ่มแอโรบิกวัดไผ่เขียว ออกกำลังกายทุกวันในวันจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป แล้วก็ออกกำลังได้ทุกเพศทุกวัย โดยที่ไม่จำกัดอายุ อยากจะเชิญชวนผู้ที่อยู่รอบๆวัดนี่ มาออกกำลังกายร่วมกันนะครับ ทุกเพศทุกวัยมาได้เลยครับ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love.
รายการ Star Sport ขอแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ อย่างน้อยควรจะออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 ครั้งค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ควรจะหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มค่ะ เพื่อที่จะควบคุมการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อค่ะสำหรับตอนต่อไปจะเป็นกีฬาอะไรกับสตาร์ท่านใดก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way.
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
There's nothing else to compare. The sight of